สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับช่อง toon mett Channel นะครับทุกคนวันนี้ตูนจะมารีวิวลิป tint สีใหม่ของ SASI กันนะครับก็คือลิป tint รุ่นนี้เป็นรุ่นในตำนานของ SASI นะครับทุกคนก็คือรุ่นนี้เขาเคลมว่าติดทนมากคือตูนน่ะก็อยากมารีวิวนะครับทุกคนเป็นลิป tint ที่ติดทนในตำนานของ SASI นะครับทุกคนตัวนี้ก็คือเป็น repackage ใหม่แล้วก็ออกสีใหม่มาด้วยกัน2สีนะครับทุกคนวันนี้ตูนก็จะมารีวิวทั้ง2สีใหม่นะครับทุกคนเดี๋ยวตูนมาให้ดู packaging กันก่อนเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัว packaging นะครับสีที่มีมาใหม่นะครับมีด้วยกันทั้งหมด2สีนะครับก็คือสี04กับ405นะครับวันนี้ก็จะมารีวิว swatch ทั้ง2สีให้ดูกันเลยนะครับอันนี้ก็คือ swatch ทั้ง2สีนะครับทุกคนอันนี้ก็คือ404อันนี้คือ405นะครับทุกคนก็คือสีมันจึ้งมาก404นะครับจะเป็นสีที่ออกเป็นแนวแบบชมพูบาร์บี้แบบบาร์บี้มากส่วน405นะครับทุกคนก็เป็นสีแดงแบบแดงเลยอะทุกคนมาเริ่มกันที่สีตัวแรกนะครับก็คือ404นะครับทุกคนชื่อว่าสี Very Strawberry นะครับ ทุกคน 404 คือสวยมาก จริงๆแล้วถ้าเกิดทาเบาๆ คือสีมันสวยมากเลยทุกคนสีมันแบบเบาปากมากแล้วก็ไม่หนักปากเลยทุกคนเพราะว่าสัมผัสบนปากคือไม่มีความหนักปาก ไม่มีความแบบรู้สึกว่าเป็นคราบไม่มีการตกร่องคือแบบทาปุ๊บมันแบบซึมเข้าปากเลยทันทีอ่ะ อันนี้ชอบมากแล้วก็กลิ่นน่ารักมากนะครับทุกคนแต่ว่ารสชาติลิปมันออกขมนิดนึงนะครับเนี่ยทุกคนดูสีมันสวยมาก ขออนุญาตลบปากนะครับทุกคน โอ้โห ติดทนจริงทุกคนสีมันยังอยู่ที่ปากอยู่เลยอะ มาต่อที่ 405 กันนะครับทุกคน Apple Soda นะครับ ทุกคน 405 ก็สวยมากเลยนะครับ เป็นสีแบบแดงไปเลยทุกคนเป็นแดงอมชมพูเล็กๆนะครับ แต่ว่ายังมีความแบบแซบซ่าของสีแดงอยู่อะแต่ว่าพอทาไปนะครับ ก็เหมือนเดิมเลยสบายปากมากนะครับ แต่ก็ยังมีความขมนะครับ สีในกล้องอาจจะดูแป่นไปนิดนึงนะครับทุกคน แต่ว่าสีจริงๆแล้วมันจะออกไปทางแดงก่ำๆแต่ไม่ได้ก่ำมากนะครับตูนจะมาสรุปกันนะครับทุกคนก็คือลิป tint 2สีนี้เป็นสีที่ควรมีมากๆเลยนะครับทุกคน สีแรกคือ 404 นะครับทุกคนจะเป็นสีออกชมพูบาร์บี้นะครับทุกคน แต่ว่าเวลาทาไปมันจะเป็นชมพูที่ออกแบบโทนธรรมชาติมากๆเลยนะครับทุกคนก็คือจริงๆแล้วมันไม่ได้สีแป่นเหมือนขนาดในกล้องนะครับของจริงคือแบบสีละมุนธรรมชาติมากๆเลยเหมือนปากเราดีมากเลยทุกคนแต่ว่าคือลิป tint น่ะมันจะกลบสีปากคล้ำไม่มิดนะครับทุกคนหรือว่าบางคนจะมีปัญหาเช่นตูนอ่ะจะติดแต่ปากล่างแต่ปากบนอ่ะไม่ค่อยติดสีลิปนะครับทุกคนดังนั้นก็คือต้องทาย้ำหลายรอบพอสมควรเลยนะครับทุกคนคือสีที่ตูนทาให้ทุกคนดู ตูนทาย้ำไปประมาณ 3-4 รอบเลยนะครับกว่าสีจะติดชัดแบบเห็นได้ชัดแบบทั่วริมฝีปากนะครับแล้วก็การกลบริมฝีปากคำนะครับอาจจะยังทำได้ไม่ดีมากนะครับสิ่งที่ตูนรู้สึกได้ก็คือเวลาเราแบบเอาลิ้นไปแตะตรงริมฝีปากเราตอนนี้มันจะมีความขมบนริมฝีปากนะครับจริงๆแล้วเราก็ไม่ควรจะเอาลิ้นไปเลียเนอะแต่แบบมันอยู่ตรงปากอะเราก็จะแบบมีการเผลอๆอะไปโดนบ้างนะครับทุกคนมันก็จะให้รู้สึกมีความขมๆนิดนึงอะแล้วก็การติดทนคือติดทนมากคืออย่างตูนบอกไปตอนตูนเช็ดปากให้ดูเมื่อกี้คือแบบกว่าลิปจะหลุดออกนะครับทุกคนก็คือแบบ ใช้เวลาพอสมควรนะครับ อันนี้จะเป็นทดสอบความติดทนนะทุกคน เดี๋ยวตูนจะลองเช็ดออก อันนี้ใช้ Micellar Water นะครับทุกคน ขนาดใช้ Micellar Water ยังแบบไม่ค่อยจะออกเลยอะทุกคน คือลิปอะมันติดทนเลยอะทุกคน คือติดทนจริงๆอะเดี๋ยวตูนจะลองแบบไปใช้ชีวิตอยู่สักพักนึงนะครับทุกคนตูนอาจจะลองกินอะไรสักเล็กสักน้อยนะครับทุกคนดูว่าหายไปมากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันหลังจากที่ระยะเวลาผ่านไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสภาพปากหลังจากผ่านไปประมาณ 3 ชั่วโมงนะทุกคน สีมันยังชัดอยู่เลยนะ แต่ว่าความติดนะเนาะ มันก็จะแบบไม่มีเนื้อลิปอะตรงในปากอย่างเงี้ยมันจะมีความแดงๆฝังเข้าไปกับริมฝีปากเนาะแต่ว่าตรงพวกตรงเนี้ยมันจะไม่ค่อยติดเนาะแต่ว่าสีก็ยังโอเคแบบปากไม่ป่วยนะครับ